ไม่ขึ้นมาแล้วเหรอ กลัวน้องเหรอ กลัวน้องใช่ไหม เจ๊ จ้องตาเขมิงเลยดูดิ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับช่อง Gifu Family วันนี้ EP นี้เด็ดมากเพราะว่าซิวจะพาทุกคนมาเจอกับน้องเหมียวสายพันธุ์เมนคูนชื่อว่าน้องปริ้นนั่นเอง สุดหล่อของเรานะคะ ตอนนี้อายุได้ 2 เดือนเท่านั้น แต่น้องตัวใหญ่เกือบเท่าพี่กิฟุแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะพาน้องทั้งสองคนมาทำความรู้จักกัน มาดูกันว่าเขาจะใช้เวลาปรับตัวเข้าหากันนานแค่ไหน จะเข้ากันได้ไหม คุณแม่ตื่นเต้นสุดๆ หวังว่าทุกคนจะมาลุ้นไปด้วยกันพร้อมๆกันนะคะ อยู่กันคนละตัวนะ อยู่กันคนละตัว พี่ฟูอยากเล่นนะดูท่าทาง นั่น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  นี่คือใช้เก้าอี้เป็นที่กำบังกันใช่ไหม ฮะ นั่น นี่คือเล่นหรือทะเลาะกันนะลูก ทำไมไปเล่นกันตรงที่แบบว่าถ่ายกันลำบากลำบาก ฮะ เจ๊
จะตีกันได้ไหมเนี่ย
แต่กิฟุไม่ขู่แล้วนะ กิฟุไม่ขู่เขาแล้วนะ
แต่กิฟูโจมตีก่อน
แต่ชอบไปโจมตีเขาก่อนใช่ ไปตบหัวเขาอ่ะเราอ่ะ นะชวนเขาเล่นใช่ไหม นี่คือการชวนเล่นเหรอ หรือแย่ คุยกันดีๆ อันนี้จะเป็นเพื่อนกันได้ไหม สองตัวเนี้ย หลบขึ้นไปข้างบนแล้วเหรอ แม่ไม่เข้าใจว่าลูกหมายถึงอะไร สองคนนี้ คุยอะไรกัน ส้มโจมตีข้างล่างเหรอ เดินตามตูดน้องไป ไปทำอะไรกันใต้โต๊ะเนี่ยออกมาให้ผู้ใหญ่เห็นหน่อย ยกที่หนึ่ง
Round one. Fight!
โอเค ก็เล่นอะไรกิฟูอ่ะ แต่มันนี้ไม่ขู่แหละ อันนี้เดี๋ยว ไม่ทำน้องนะ นี่แห งไหมเราอ่ะ มีแรงไหม ฮะ จะแอบมอง ซุ่ม ซุ่ม ซุ่มโจมตี ใช่ไหม มันนี่สิ มาเล่นกันใกล้ๆนี่กิฟุ
เข้าบ้านไปแล้ว
เดี๋ยว ให้น้องเข้าบ้านเหรอ ขู่เขาทำไม หวงอะไร จ้องตาเขม็งเลยดูดิ จ้องไม่ละสายตาเลยนะ ไง เอ้า โอ้ น้องขู่แล้ว น้องมาทำอะไร ทำหนูทำไม <laughs> จริงๆเราก็กลัวเนี่ย เรากลัว ไม่ธรรมดานะเราอะไม่ธรรมดา ขู่จนพี่มุดเข้าไปอยู่ใน <laughs> แคปซูลเลย <laughs> ฮะ กิโฟ กลัว กลัวใช่ไหม กลัวไหม
ทำหน้าดุด้วย
อะไรนะ
ทำหน้าดุก็เป็น แต่เล็ก
ดู กิฟูแกแย่ๆเฉยๆน้องไม่ได้ทำอะไรจริงจังฉันหน่อยเราก็อย่าไปขู่พี่เขาขนาดนั้น
พี่กลัวซะงั้น
กลายเป็นกิฟูกลัวอ่ะดูดิ บอกเล่นเองดีกว่า ไม่ยุ่งด้วยแหละ นั่น <laughs> ไอตัวแสบ ทุกก็ทำได้
นี่ผมไม่กลัว
ไม่ขู่แล้วมีแต่เนี่ยขู่เขา เนี่ยดูโอ้โห ไม่ธรรมดานะเราอะ ไปขู่พี่เขาทำไมเนี่ย จนพี่เขามุดเข้าไปแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยตายตายตายไม่รู้ใครจะโดนรังแก
อ่ะต่อห้องแล้ว โอ้ อะไรเนี่ย
กิฟูโอ้โอ้โอ้ หนูแค่กลัวเลยขู่เขาใช่ไหมโอ้ เขาใจร้ายจังเลยทำไมเขาตัวเล็กแต่เขาใจร้ายจังเลยใช่ไหม จริงๆแล้วหนูใจดีใช่ไหมโอ้หนูแค่กลัวเลย
Run.
ค่ะทุกคนก็ได้รับชมความน่ารักของน้องกิฟุแล้วก็น้องปริ้นกันไปแล้วใช่ไหมคะ รักกันรักกันมากๆเลยสุดท้ายก็รักกันมากๆเล่นด้วยกันพอเจอกันก็เข้าไปฟัดกันตลอดเลยใช่ไหม ค่ะก็อยากจะบอกคุณแม่คุณพ่อทุกคนนะคะที่ อยากจะให้น้องเนี่ยมีเพื่อนหรือว่ารับน้องตัวใหม่มาเลี้ยงเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังกันมากๆนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่า อย่างน้องกิฟูเนี่ยยังดีที่เขา <laughs> อะค่ะตอนนั้นเนี่ยเขายังเด็กอยู่เนาะอายุแค่ประมาณ3เดือน4เดือนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้องปรีนอีกตัวนึงเนี่ยก็อายุประมาณแค่2เดือนก็ทำให้สามารถปรับตัวเข้าหากันได้ง่ายกว่า แมวที่โตเต็มวัยแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่เคยได้แบบว่าเจอแมวตัวอื่นมาก่อนเลยโดยเฉพาะแมวตัวผู้อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะห่วงอาณาเขตหรือแม้กระทั่งแมวตัวเมียก็เหมือนกันเนาะน้องก็สามารถที่จะดุแล้วก็แบบไม่ให้อีกตัวเข้าใกล้ได้เลยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงน้องเขาอย่างอ่อนโยนตั้งแต่เด็กเนี่ยดูแลเขาค่อนข้างดีอยู่กับเขาตลอดทำให้เขารู้สึกปลอดภัยเนาะก็จะทำให้เขาสามารถเข้าสังคมกับแมวตัวอื่นได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ช่วงแรกเนี่ยก็จะมีระยะเวลาในการปรับตัวเข้าหากันนิดนึงก็คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องคอยอยู่ใกล้ชิดกับเขานิดนึงนะคะเพื่อที่คอยดูว่าเขาโอเคกันหรือยังอย่างของน้องกิฟูกับน้องปริ้นเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 ครั้งนะคะถึงกว่าจะยอมเล่นด้วยกันตอนแรกก็ขู่ ต่างคนต่างขู่ต่างคนต่าง <laughs> ไม่ตะปบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็จบลงเอยด้วยกันอย่าง happy ending นะคะ ดูหน้าคนเพิ่งตื่น เข้าไปในกล่อง กล่องก็ไม่ได้ใหญ่กว่าตัวเองเลยนะลูก จบกันไปแล้วนะคะทุกคนกับ EP นี้ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขเมื่อได้รับชม
บ๊ายบายท่านผู้ชมกันเร็ว
น้องกิฟุกับช่อง Gifu Family นะคะ ยังไงขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Gifu Family
ยิ้ม
เพื่อที่ทุกคนจะได้รับชมคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักแบบนี้อีกนะคะ
จริง
กลับมาพบกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ